เนี่ยข้ามไปข้ามมา supansa เนี่ย
จะได้กินด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากช่วยวาดแล้วเอ้ย
โอ้ย โอ้ร้อยไปแล้ว
นั่นแหละทำละ ได้ เย่ ได
มันอยากช่วย้มันอยากช่วย <laughs> ทำอะไรครับนี่ทำไม เลอะเปลือะเปื้อนอย่างนี้ครับ ฮะ
ไป
โอ้สงสัยจะตื่นเต้นแรงครับผม ใกล้วันแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
น้องฟิล์ม
เย่
วันนี้หอบงานมาทำที่บ้าน SRITHAPTHAI นะครับผม แต่ว่าแพนด้ามากวนนะครับดูครับ ผมอยากช่วยครับดูดูดูนะ พี่พี่ผมอยากช่วย ดูไปคลอเคลียร์เขา
ไป ไป
อ่ะ <laughs> อยากช่วยเลอะเหรอ แพนด้า อยากช่วยเลอะหรืออยากช่วยอะไรนี่ เขียนอะไรนี่เขียนอ่านว่าอะไร
อย่าพ่อนะ
ฮะอะไร วิ่ง วิ่งตามคนไม่มีใจ นอกสายตา อะไรนี่ อะไรมันไม่ใช่นักกีฬาอะไรอย่างนี้เนี่ยมันเป็นคำคมหรือคำอะไรครับ
มันคือคำคม
แหลมไหม แหลมแค่ไหน
บาดใจ
บาดใจ บาดตาได้ไหม
ค่ะบาดทุกอย่าง
เดี๋ยวต้องให้supansa มาช่วยเขียนพรุ่งนี้เนาะ ดีไหม
ไม่ไม่ดีกว่า
จ้างพ่อไหม เบลนสองกล่อง ฮะ ไม่เอาเยอะหรอกเบลนสองกล่อง น้องฟิล์มตื่นเต้นนะครับวันนี้ หอบงานมาทำ กลางดึกกลางดื่นนะครับจะเสร็จไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อช่วยทำเนาะ โอเคไหม ฮะ เออ
กูเสียค่าเบน
แพนด้าก็อยากช่วยฮะ
มีเงินซื้อน้ำมันเน็ต
เอาทำอะไรอย่างนั้นครับนี่
แก้ค่ะแก้งานแก้งาน
มันเป็นอะไรครับ
มันไม่สวย
แล้วมันจะเสร็จไหมครับนี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เสร็จค่ะ
ตายแล้ว ทำยังไงเนาะsupansa เอ้ยsupansa มาช่วยพี่ฟิล์มเลยsupansa เอาสาเอ้ยสา มาช่วยพี่ฟิล์มหน่อยเร็วนี่ ตายแล้ว เมื่อคืนก็ ทั้งคืนเลยครับ ตื่นเต้นบ่
ไม่
ไม่ใช่ตื่นเต้นบ่วาดไปวาดมาวาดไม่สวยสักที
อืม
ได้นอนไหมนอนกี่ทุ่มเมื่อคืนนอนกี่ทุ่ม
แค่อยากให้มันรีบเสร็จ เที่ยงคืน
โอ้ พรรษาพรรษามาช่วยพี่ฟิล์มหน่อยเร็ว พี่ฟิล์มวาดลบวาดถูกวาดผิดอยู่นี่แหละนี่ทำไงดี ไหนเรียกน้องวะ
สา
เรียกอีกเรียก
สา
สาเอ้ยมาช่วยพี่ฟิล์มมาเร็วสาเร็ว วัดไม่เสร็จสักทีนี่
มีเส้นชัย
เอาเรียกเรียกเรียก
สา
ระวังสามาปวนเด้อ
จ้า
อ้าวสาอยู่ไหน สาหาพี่ฟิล์มไม่เจอ
นักจับเปียก
หาพี่ฟิล์มไม่เจอ สาหาพี่ฟิล์มไม่เจอเอ้า มาทางโน้นโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยมุดเข้ามา เอาเรียกว่า
สา
โอ้ย โอ้ยอย่าไปเหยียบเรื่องของเขา
เหยียบของเขาเด้อเออเออเออเหยียบแน่นอนเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
พี่ฟิล์มทำอะไรเนี่ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหนูช่วยมามาพี่ฟิล์ม
นั่นๆแต่โทรศัพท์
เฮ้ย
อย่าวางอย่างนั้นมันจะเหยียบเอาไปไปที่อื่น
เก็บโทรศัพท์ให้พี่เร็ว
สาไป
พรรษามาให้กำลังใจเนี่ยมาช่วยเลยมาเหยียบนี่
ให้กำลังใจเฉยๆอย่าเหยียบของเขา
เนาะ พี่ฟิล์มทำอะไรเหรอพี่ฟิล์ม
พี่ไม่เหยียบหางมาเปี้ย
สาไม่เอาไปไป
สายืนให้กำลังใจเฉยลูกอย่ากวนสิคะ
อย่ากวน
นู่นไปขายผลไม้ช่วยย่าหน่อยไป
เอ๊ะ
เนี่ยข้ามไปข้ามมาสุพรรษาเนี่ย
จะได้กินด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากช่วยวาดแล้วเอ้ย
โอ้
ร้อยไปแล้ว
เรื่องแหละทำละ
เอา สาไปป่วนเขาแล้วนั่นเห็นไหมเสียงานหมดแล้วเอาแล้วทำไงดี พี่ฟิล์มโกรธแล้วนั่น บอกแล้ว พี่ฟิล์มโกรธแล้วนี่
จะไปเหยียบหญ้าอีกไหมดูดิ
พี่ฟิล์มโกรธแล้วสา โกรธโกรธโกรธ พี่ฟิล์มเลิกทำแล้วนี่ เออ
กินโกรธแล้วนะ
พี่ฟิล์มโกรธแล้วสาเอ้ย ไม่สนใจแล้วครับ supansa สาพี่ฟิล์มโกรธแล้วพี่ฟิล์มไม่ทำแล้วนี่ บอกว่าให้มามาให้กำลังใจครับ supansa มาเหยียบเลยครับผม พี่ฟิล์ม ไม่มีจิตใจจะทำต่อแล้ว
มันได้เหมือนกันแต่เรา
ไปเลยไปเลย
อ่าพี่ฟิล์มโกรธแล้วนั่นเห็นไหมเขาไม่เล่นด้วยแล้ว ทำของเขาเสียนะ
ไป
งอนครับพี่ฟิล์มงอนแล้ว พี่ฟิล์มโกรธแล้วนี่
อันนั้นก็ไม่สนใจเขาเลยนั่น
โกรธแล้วโกรธแล้ว อ้าวพี่ฟิล์มโกรธแล้วครับเดินหนีแล้วไปไหนแล้วไม่รู้นี่ supansa เหยียบเละ ตุ้มเป๊ะหมดแล้วครับ โกรธแล้วพี่ฟิล์มโกรธแล้วไปไหนแล้วตามไปดูหน่อยสิ อ้าวพี่ฟิล์มโกรธแล้วนั่นเห็นไหม บอกแล้ว ว่าให้มาให้กำลังใจไม่ให้ไม่ใช่ให้มาทำลาย โกรธแล้วพี่ฟิล์มไม่เล่นด้วยแล้วพี่ฟิล์มงอน พี่ฟิล์มงอนแล้ว supansa ทำไงครับ อ่า พี่ฟิล์มงอนแล้วนะพี่ฟิล์มไม่เล่นด้วยพี่ฟิล์มโกรธ พี่ฟิล์มโกรธแล้ว ไม่เล่นด้วย เออ supansa ถึงกับ supansa เอาไงดีครับ พี่ฟิล์มโกรธ เขาอุตส่าห์เขียนตั้งแต่เมื่อคืน ยันเช้ายังไม่เสร็จแถมมาแก้งานอีกแถมยังมาเหยียบของเขาอีก อ่า เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกคน คนโกรธนะครับ อานะ โกรธน้องเหรอ อานะ โกรธเลยบ่ เออพี่ฟิล์มงอน โกรธแล้วก็โกรธแล้วโกรธตัวเองแล้วนะ พี่ฟิล์มไม่เล่นด้วยแล้ว เอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่ฟิล์มโกรธแล้วทำไงดี งานเข้าพังหมดอ่ะตัวเองอ่ะ ขอโทษหรือยังขอโทษพี่ฟิล์มหรือยัง เสียงหน่อยเร็วขอโทษหรือยังอ้อนก่อน ขอโทษก่อนเร็ว ขอโทษก่อนขอโทษพี่ฟิล์มเร็ว อ่าไม่ไม่หายโกรธนั่นไม่ขอโทษน่ะ อ่าพี่ฟิล์มโกรธแล้วอ่าโกรธโกรธโกรธ พี่ฟิล์มโกรธแล้วอ่ะ โกรธแล้วพี่ฟิล์มโกรธแล้วเอา ร้องไห้ด้วยนะเห็นไหมน่ะ ร้องไห้ด้วยนั่น โกรธแล้วนั่น เออโกรธแล้วเอ้ยตายแล้ว ฟิล์มโกรธแล้วเอ้ย ตัวเองไปเหยียบของเขาดิ พังแล้วนั่น ร้องไห้แล้วนั่น ถามกันเป็นไรพี่ฟิล์ม เป็นไรหรือเปล่าฟิล์ม โอ้ยห้องร้องร้องไห้แล้วเอ้ยตายแล้ว พี่ฟิล์มร้องแล้ว ตัวเองไปทำของเขาดิเสียหายแล้วเอ้ยเอ้ยดูสินี่เอ้ยเอ้ยพี่ฟิล์มโกรธแล้วเอ้ย ตายแล้วเอ้ยโกรธแล้วพี่ฟิล์มโกรธแล้ว ขอโทษก่อนแล้วขอโทษก่อนเสียงหน่อยเร็ว ขอโทษก่อน เสียง ขอโทษก่อนเร็ว เอ้ยพี่ฟิล์มหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหนูขอโทษค่ะพี่ฟิล์ม เออเขาไม่เล่นด้วยนะ เอออ้อนเขาอ้อนเขา อ้อนเขาก่อนอ้อนเขาก่อนกอดเขาก่อนนะกอดอ่ะ กอดตรงไหนล่ะจุ๊บ เร็ว โอ้ supansa งอแล้วนาง น้องงอแล้ว สงสารน้องใจนาง นางฟิล์มให้อภัยน้องเนาะ ให้อภัยไหมลูก เออพยักหน้าแล้วครับเอาให้อภัยกอดขากอดขา
ไปอย่าทำอีกนะ
เออเดี๋ยวไม่เล่นด้วย มามามาหายงอนกันแล้วมาแล้วมามามา พี่กับน้องนะครับงอนกันนะครับ พี่ฟิล์มsupansaมาเหยียบของพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มก็ ไม่มีกำลังใจจะทำต่อ แต่supansaก็ขอโทษนะครับ supansaก็งอแล้วนะครับงอพี่ฟิล์ม น่ารักมากเลยนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่องของเรา ในช่อง Family Srithaphthai ครับ Please subscribe like and share Family Srithaphthai Thank you good luck บ๊ายบาย <laughs>